และแรงงานก็ต้องอาศัยพวกท่านในพื้นที่ในการที่มาซอยการเฮ็ดเรื่องของโครงการก่อสร้างค่ะมื้อนี้เลยมาติดตามอยู่ทั้งหมดก็คือ2กิจกรรมคือกิจกรรมหนึ่งเป็นการสงเคราะห์ แต่พ่อตรงนี้เนื่องจากสภาพบ้านบ่ดีแต่กลุ่มเป้าหมายยังบ่ทันได้ตรง มันจะฟิกอยู่แค่ 3,000 อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสภาพบ้านเขาไม่ดีอ่ะเราจะเอาเข้าไปยังไงหรือ
ตำบล หนองอีเถาบ้านธรรมยางนะครับ
มีอุปกรณ์อะไรมาช่วยเพื่อนหน่อยเนาะเดี๋ยวดูอีกทีนึงเดี๋ยวมองแย่งเพิ่มเติมเด้อค่ะเอาสู้ๆเด้อค่ะสู้ๆเอา
1 2 3
อันไหนที่เป็นภารกิจเชื่อมต่อระหว่างตำบลและเกินศักยภาพท่านทำมาในแผนไว้ก่อนส่วนตัวงบประมาณเราจะพยายามผลักดันช่องทางงบประมาณหลากหลายเพราะว่าหนึ่งเป็นเงินรายได้ของอบจ.เอง การที่จะขอรับสนับสนุนงบประมาณ ในแผนของอบจ.ที่จะเพิ่มเติมได้เลยนะคะ การลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการลงในมิติสังคมซึ่งจริงๆนี่เห็นเราก็รู้สึกว่ามันต้องไปคิดเยอะๆในโจทย์นี้ซอยกันเนาะยังดีเด้เพิ่นยังตั้งใจเรียนยังบ่เกเรแม่ก็เลยต้องอดทนเอาเนาะยาย โอเคโอเคเอาเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวลงไปเมือง มา แม่ให้กำลังใจเด้อ ให้กำลังใจให้กำลังใจเดี๋ยวเอาพัดลมมาให้เลย เดี๋ยว
มาถ่ายเราเต็มที่เลยนะ
ที่ไม่ได้เลยเนี่ยมันต้องเข้าคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนได้ดิ เดี๋ยวดูว่ามันอาจจะมาแบบไหนเนาะถึงจะได้ช่วยเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยอยู่ยังไงกองยังไงเอาถ้าเกิด ลูกหลานเมื่อกี้ก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเขาอยู่แต่เขาก็อุตส่าห์ยังตั้งใจเรียนเนาะ
เดี๋ยวนะครับ ครับ1 2 3เรียบร้อยครับ